สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำสีผมกันนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ L'Oreal Professional วันนี้ Outdoor ค่ะ ซึ่งสีผมวันนี้คือสีบลอนด์สว่างประกายหม่นเหลือบม่วงนะคะ มันก็จะเป็นสีละมุนละมุนนุ่มๆค่ะ ค่ะ สังเกตสีผมน้องนะคะจะไม่เสียเลย แม้แต่เส้นเดียว ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ผมน้อง
ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ก็จะประมาณสีสว่างค่ะ โคนดำออกมาประมาณ สี่ถึงห้า เซน วันนี้เราจะทำการฟอกโคนด้วยบอนสตูดิโอ นัมเบอร์ไนน์ ซึ่งเป็น oil base นะคะ มันจะไม่ทำให้ผมแห้ง เพราะมันมีส่วนผสมของน้ำมันเป็นหลักนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ส่วนที่ผมงอกขึ้นมาใหม่ที่สีดำมากๆ เพราะผมน้องเขาจะดำมาก ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บรายละเอียด ตรงไหนดูตรงข้อต่อ เราก็จะเบลนเบลนเบลนให้มันไม่เป็นด่าง ไม่เป็นรอยต่อนะคะ ใส่ให้ทั่วค่ะ เว้นโคนให้น้องประมาณสักสองมิล เพื่อที่จะไม่ให้น้องหรือว่าลูกค้าแสบหนังศีรษะนะคะ จนผงฟอกเราจะไม่ใส่หนังศีรษะนะคะ เพื่อป้องกันบางคนแพ้ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็มาเช็คว่าสีผมประมาณไหน แล้วก็เพื่อที่จะนวดให้ตัวบำรุงในผงฟอกในออกซิเดนต์ซึมเข้าไปบำรุงผม ผมจะได้เงา ขั้นตอนสำคัญที่สุดก็คือการนวดนะคะ นวด นวด นวดเสร็จแล้วก็เอาฟอยล์ปิดไว้ชั้นบนเพื่อไม่ให้ผมมันชั้นบนมันแห้งนะคะ แล้วก็เช็ค เช็ค เช็คนวด นวด นวดอีกทีหนึ่ง นวดคือขั้นตอนสำคัญที่สุด เพราะเราจะไม่ใช้ความร้อนนะคะ นวด นวด แล้วก็เกลี่ย เกลี่ยอันไหนที่ไม่เสมอ แล้วก็เกลี่ย เกลี่ยดู แล้วก็ปิดไว้ นวดนวดนวดค่ะ สำคัญที่สุดคือต้องนวดนะคะ เสร็จแล้วทิ้งไว้อีกประมาณสิบนาทีค่ะ ทิ้งไว้เสร็จแล้วเราก็มาดู ผมว่า ประมาณไหน ยังไง วันนี้น้อง นั่งสบายๆภาวะน้องจะไม่แสบหัว ถ้าเราไม่ใส่ ถึงโคนนะคะ ห้ามใส่ถึงโคน บางคน มาบอกว่าไปทำที่อื่นมาโหยหนูแสบหนังหัวเข็ดค่ะ หนูไม่ไม่เอาอีกแล้ว แต่ของเราจะไม่เป็นนะคะ จะสบายสบายนั่งเล่นเกมได้ ชิลๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาล้างนะคะ ล้าง นอกสถานที่ก็จะประมาณนี้นะคะ outdoor สุดๆ เราก็ต้องนวดนะคะ ล้าง เอาน้ำพรมเสร็จแล้วก็นวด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  ทุกขั้นตอนก็คือจะต้องนวดนะคะของ L'Oreal นวดนวดนวด นวดล้างแล้วก็สระ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเป่าเป่าเป่าสังเกตว่าผมของน้อง จะไม่ เสียเลย จะเงากว่าเดิมค่ะ ตอนต่อไปก็คือการทำไฮไลท์ วันนี้เรามีตัวช่วยบำรุงผม Protect ผมอย่างดีค่ะ เป็น Metal ดี เอ็กซ์ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะ ฉีดพรมให้ทั่ว เส้นผม ตัวนี้จะช่วยปรับสภาพเส้นผมก่อนการทำสีและปกป้องเส้นผม ที่อ่อนแอเปราะขาดง่ายนะคะ เสร็จแล้วก็หวีหวีเกลี่ยให้ให้ทั่วค่ะ เหมือนเดิมค่ะ การทำไฮไลท์ รอบนี้เราก็จะใช้ผงฟอก Blond Studio Number Nine ซึ่งเป็น oil base นะคะ มันเป็นส่วนผสมของน้ำมัน เป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ L'Oreal นะคะ เป็นผงฟอกที่ไม่แสบ ไม่มีกลิ่น ไม่แสบตาค่ะ ทำให้ผมนุ่มเงา นี่ Blond Number Nine กับ Oxidant ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนผสมอัตราส่วนก็ประมาณ ประมาณ หนึ่งต่อหนึ่ง หรือ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า นะคะ ผสมให้เข้ากัน อันนี้ กะได้ค่ะ ถ้าเราทำมาชำนาญแล้วเราก็ พอคนคนดูเราก็จะรู้ว่าโอเคได้ ค่ะ การทำไฮไลท์แล้วก็แบ่งผมเป็นชั้นๆนะคะ ไม่ให้เป็นเส้นตรง เราก็ให้เป็นโค้งตามรูปหนังศีรษะค่ะ เพราะเวลาน้องมัดผมเราก็จะได้สวย ช่อล่าง ก็จะจับเป็น ช่อใหญ่ๆค่ะ ช่อใหญ่ๆ เพราะว่าผมน้องฟอกเสร็จแล้วก็ยัง ติดส้มอยู่ เพราะว่าผมดำมาก ถ้า เราฟอกทำไฮไลท์ จับผมช่อใหญ่เยอะๆ ก็จะทำให้ กลมกลืนค่ะ สีส้มก็จะดูน้อยลง จะสังเกตว่า เราจะเว้น ปลายไว้นะคะ แต่เราจะลูดเบรนผมให้ไม่เป็นรอยต่อค่ะ เวลาเรางานเราเสร็จ ผมจะได้ออกมาสวยละมุน ไม่มีรอยต่อทั้งหนังศีรษะ แม้ว่าผมน้องจะขึ้นมาดำมาก แต่ก็จะ กลมกลืนกันค่ะ สวยงามค่ะ ช่อบนก็จะจับเป็นช่อเล็กๆนะคะ เพราะว่าถ้าช่อใหญ่มันก็จะ ดูไม่สวย ช่อเล็กๆ แล้วเรามาก็ เช็ค ทิ้งไว้ค่ะ ห้าสิบ นาทีเหมือนเดิม หรือไม่ก็ สี่สิบ นาที แล้วก็มาเช็คผม อันนี้ช่อบนนะคะ ช่อบนเราก็ จะเก็บนิดๆ เล็กๆ น่ารักค่ะ ผมจะได้ดู กลมกลืนกัน แล้วก็เกลี่ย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  แล้วก็เบลนลงมาปลายๆ นิดนึงค่ะ โอเค ทิ้งไว้ สี่สิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็ มาล้าง ล้างเสร็จสระด้วยแชมพู Metal ดี เอ็กซ์ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งแชมพูตัวนี้จะขจัดการสะสมของสิ่งตกค้าง ในเส้นผมนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะลงด้วยสเต็ปสาม เพื่อบำรุงให้เส้นผมแข็งแรงค่ะ ทิ้งไว้ ห้า นาทีแล้วเราก็ล้างออกค่ะ แล้วเราก็มาทำสีกันเลย สีวันนี้นะคะ สีที่เราใช้ก็คือสีเบอร์ สิบสาม เป็น มาจิลิปนะคะ สามส่วน แล้วก็ สิบหนึ่งหนึ่ง สองหน้าแปรง แปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหน้าแปรง แปดห้าสอง หนึ่งหน้าแปรง แล้วก็ แปดหนึ่งสอง หนึ่งหลอด แปดห้าหนึ่ง หนึ่งหน้าแปรงนะคะ อันนี้คือส่วนผสมของหัวนี้ อันไหนที่ใส่หนึ่งหน้าแปรงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นสีที่หักล้าง หักล้างเม็ดสีส้ม สีแดง ใน ในเม็ด ใน ในเส้นเม็ดสีผมนะคะ อันนี้แดดมาแล้วค่ะ ย้ายที่ ย้ายที่ก่อน <laughs> ทำข้ามวันค่ะ ผสมสี สี L'Oreal จะคุณสมบัติของเขาก็คือ จะไม่ทำให้ผมแห้ง อันนี้ก็คือสเต็ปที่สองก็ ใช้ ปรับสภาพเส้นผมก่อนการทำเคมีเหมือนกัน ฉีดให้ทั่ว อันนี้คือการบำรุงอย่างดีที่สุด ตัวตัวของเมทัลเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่สี โคนจรดปลายค่ะ อันนี้เราไม่ต้องเว้นเพราะเราใช้ออกซิเดนต์แค่ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ค่ะ ใส่ให้ทั่ว ใส่แล้วก็นวดนวดนวด ใส่สีให้ชุ่มๆนะคะ ผมที่ออกมาก็จะ เงาค่ะ ถ้าเราไม่ประหยัดสี ผมก็จะแห้งนะคะ ในระหว่างใส่เราก็นวดสีไปด้วย ใส่เสร็จเราก็เกลี่ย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  นวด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  สังเกตว่าสี จะออกม่วงๆ เพราะว่า เราก็จะเอาสีม่วงไปฆ่าเม็ดสีเหลืองที่เราฟอกไม่ออกนะคะ ค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆ นวดๆ ให้ทั่วหนังศีรษะ ทุกขั้นตอนก็คือนวด เสร็จแล้วก็ใส่โคนค่ะ ใส่โคน ใส่โคน เช็ค ผม แล้วก็นวดอีกรอบนึง นวดคือสิ่งสำคัญที่สุด การนวดเป็นการบำรุง เอาตัวบำรุงจากในเม็ดสีในออกซิเดนต์ซึมเข้าเม็ดผมอันนี้เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ผมเราก็จะเงาสวยมาก เป่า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 แล้วผมเราเงามาก เงางาม เสร็จแล้วเราก็มาม้วนจัดทรงค่ะ งานวันนี้ก็จะ outdoor ก็จะประมาณนี้นะคะ ม้วนเสร็จแล้วก็เซ็ตผมให้น้อง วันนี้น้องจะไปดูคอนเสิร์ตค่ะ หลานสาวคนสวย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ